กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดจัดกิจกรรมเสาธงห้านาทีพร้อมกับเปลี่ยนธงชาติผืนใหม่และร่วมกันขับร้องเพลงชาติไทยปลูกฝังอุดมการณ์ให้กับน้องๆนักเรียนโรงเรียนบ้านแห่ประชานุเคราะห์จังหวัดขอนแก่นค่ะ ในโอกาสวันพระราชทานธงชาติไทย ยี่สิบแปด กันยายนของทุกปีกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดร่วมกับคณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านแห่ประชานุเคราะห์ตำบลชุมแพอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นจัดกิจกรรมเสาธงห้านาทีพร้อมมอบธงชาติและเปลี่ยนธงชาติผืนใหม่ให้กับโรงเรียนรวมทั้งร่วมกันขับร้องเพลงชาติไทย โดยมีนายคมสันบุตรดาดวงผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแห่ประชานุเคราะห์พร้อมคณะครูและผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมกิจกรรม โอกาสนี้เจ้าหน้าที่ทหารกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดได้พบปะและเล่าประวัติศาสตร์หรือวิวัฒนาการของธงชาติไทยนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันให้กับน้องๆนักเรียนได้เรียนรู้รับทราบถึงความเป็นมาของธงชาติไทยซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนของทุกปี และในปีนี้นะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะถือเป็นการครบรอบ หนึ่งร้อยหก ปีธงชาติไทย จึงได้มีการจัดกิจกรรมเสาธงห้านาทีเพื่อเสริมสร้างการรับรู้ปลูกฝังอุดมการณ์ความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้กับน้องๆนักเรียนที่เป็นเยาวชนของชาติให้ได้มีความภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทยและเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชบัญญัติแก้ไขพระราชบัญญัติธงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกาศให้ธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทยสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน